ปาริจริยานุตตริยะเป็นอย่างไรดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมบำรุงกษัตริย์บ้างพรหมามบ้างคฤหบดีบ้างบำรุงคนชั้นสูงชั้นต่ำบำรุงสมณะหรือพรหรามผู้เห็นผิด ผู้ปฏิบัติผิดดูก่อนภิกษุทั้งหลายการบำรุงนี้นั้นมีอยู่เราไม่กล่าวว่าไม่มีก็แต่ว่าการบำรุงนี้นั้นเป็นการบำรุงที่เลวเป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชนไม่ประเสริฐไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ไม่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อคลายกำนัดเพื่อความดับเพื่อสงบระงับเพื่อรู้ยิ่งเพื่อตรัสรู้เพื่อนิพพานดูก่อนภิกษุทั้งหลายส่วนผู้ใดมีศรัทธาตั้งมั่นมีความรักตั้งมั่นมีศรัทธาไม่หวั่นไหว มีความเลื่อมใสยิ่งย่อมบำรุงพระตถา,าคตหรือสาวกของพระตถา,าคตการบำรุงนี้ยอดเยี่ยมกว่าการบำรุงทั้งหลายย่อมเป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์แห่งสัตว์ทั้งหลายเพื่อก้าวล่วงความโศกและความร่ำไรเพื่อความดับสุ์แห่งทุกข์และโทรมมนัส เพื่อบรรลุยาธรรมเพื่อทำให้แจ้งซึ่งนิพพานดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อที่บุคคลผู้มีศรัทธาตั้งมั่นมีความรักตั้งมั่นมีศรัทธาไม่หวนไหวมีความเลื่อมใสย,ยิ่งย่อมบำรุงพระตถาคตหรือสาวกของพระตถาคต นี้เราเรียกว่าปาริจริยานุตตริยะ